Civic โฟร์ ซี Model Developing Model Citizen Bangpleepattanasuksalai School โรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัย ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบทับสาม หมู่ เจ็ด ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ บริหารงานโดย ดอกเตอร์กันธนัทฉลอง ตำแหน่ง ผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการ และผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรมีจำนวน หกสิบห้า คน ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สังคมไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และเทคโนโลยี การจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมากกว่าคนเก่ง แต่ต้องเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ที่มีทั้งความรู้ ทักษะชีวิต และจิตสำนึกต่อสังคม โรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยตระหนักถึงบทบาทของสถานศึกษาในฐานะแหล่งบ่มเพาะพลเมือง จึงได้พัฒนานวัตกรรมที่ชื่อว่า Civic โฟร์ ซี Model Developing Model Citizen ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ สี่ ขั้นตอน ที่เชื่อมโยงกับวงจร พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง Discover ค้นพบปัญหาและตนเอง สอง Discuss แลกเปลี่ยน สาม Design ออกแบบกิจกรรมเพื่อส่วนรวม สี่ Do and Reflect ลงมือทำและสะท้อนผล กระบวนการดังกล่าวบูรณาการกับหลัก Active Learning พี ดี ซี เอ และแนวคิด Global Citizenship Education ของ UNESCO พร้อมทั้งออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับช่วงวัยตั้งแต่ระดับปฐมวัย โดยใช้ชุดกิจกรรม ห้า หัวใจพลเมืองน้อย ประกอบด้วย ห้า ชุดกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง ด้านความมีเหตุผล กิจกรรมคิดก่อนพูด ทำก่อนคิด หนูมีเหตุผล สอง ด้านความรับผิดชอบ กิจกรรมหนูรับผิดชอบได้ สาม ด้านความมีวินัย กิจกรรมหนูทำตามกติกาได้ สี่ ด้านความซื่อสัตย์ กิจกรรมหนูพูดจริง ทำจริง ห้า ด้านจิตสาธารณะ กิจกรรมหนูช่วยได้ หนูเต็มใจ ระดับประถมศึกษา โดยใช้ชุดกิจกรรม Civic Power หนูคือพลังเปลี่ยนแปลงสังคม ประกอบด้วย สี่ ชุดกิจกรรม ดังนี้ กิจกรรม Talk Pair Share กิจกรรม Dream Big Achieve More กระตุ้นฝันให้ใหญ่และลงมือทำ กิจกรรม Circle of Voices วงล้อมเสียงสะท้อน กิจกรรม Young Active Citizens พลเมืองจิ๋วสร้างสรรค์ ทางโรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยดำเนินกิจกรรมตามนวัตกรรม การสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองของนักเรียนโรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัย Civic โฟร์ ซี Model Developing Model Citizen Bangpleepattanasuksalai School ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Discover การสำรวจตนเองและปัญหาสังคม กิจกรรมเน้นให้นักเรียนสำรวจตนเอง รู้จักคิดก่อนทำ เข้าใจความฝัน แรงบันดาลใจ
ไปเก็บเงินได้จำนวนสองพันห้า
และคุณค่าของการเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์
ห้าร้อยบาท
ร้อยบาทเนาะ
แล้วส่งคืนเจ้าของ
ส่งคืนเจ้าของด้วยแสดงว่าพี่ไปเป็นคนที่มีความ
อ่า เป็นอะไร
ซื่อสัตย์ถูกไหมอ่าเป็นพลเมืองที่ดีเห็นไหม
อ่าซื่อสัตย์ถูกต้อง
ระดับปฐมวัย กิจกรรม คิดก่อนพูด ทำก่อนคิด หนูมีเหตุผล ให้นักเรียนฝึกคิดก่อนพูด หรือทำพฤติกรรมต่างๆ ผ่านสถานการณ์จำลอง เช่น ถ้าเพื่อนไม่แบ่งของเล่น หนูควรทำอย่างไร ผ่านการเล่านิทานเรื่องคิดก่อนพูด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ เด็กเรียนรู้การใช้เหตุผล รู้จักตนเองและผลของการกระทำ สามารถตอบคำถามว่าเพราะอะไรได้ เด็กไม่โต้เถียงตอบโต้ด้วยเหตุผลมีพฤติกรรมรอคอย และยอมรับความเห็นต่าง เด็กแสดงสีหน้าท่าทางสมเมื่อถูกปฏิเสธควบคุมอารมณ์ได้ กิจกรรมหนูพูดจริง ทำจริง ฝึกพูดสิ่งที่เป็นความจริง และทำตามที่พูด เช่น สัญญาว่าจะเก็บของเล่นแล้วต้องทำจริง ใช้กิจกรรมเล่านิทานประกอบพฤติกรรมที่ตรงข้ามกับความซื่อสัตย์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือ เด็กเกิดสำนึกด้านความซื่อสัตย์ เรียนรู้บทบาทของตนเอง เด็กพูดความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ง่ายๆ สามารถบอกได้ว่าอะไรคือความซื่อสัตย์ เด็กยอมรับเมื่อทำผิด ระดับประถมศึกษา กิจกรรม Dream Big Achieve More กระตุ้นฝันให้ใหญ่และลงมือทำ นักเรียนสะท้อนความฝันของตนเอง เป้าหมายในชีวิต และสิ่งที่ตนอยากพัฒนาในโรงเรียน นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการไม่รั้งรอที่จะทำความดีและทำประโยชน์ เพื่อประเทศชาติ กระตุ้นให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และกล้าที่จะลงมือทำ ขั้นตอนที่ สอง Discuss การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฟัง พูด แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในบรรยากาศปลอดภัย โดยเคารพกติกาและผู้อื่น ระดับปฐมวัย กิจกรรมหนูทำตามกติกาได้ เด็กเรียนรู้กติกากลุ่มหรือห้องเรียน ผ่านการเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับกติกา การเล่นเกมต่อแถวรอเล่นกติกาดีที่หนูทำได้ ฝึกพูดคุยและรู้จักการรอ ผลลัพธ์ที่เกิดคือ เด็กๆ เกิดการรับรู้ความยุติธรรมและการเคารพข้อตกลงในกลุ่ม สามารถทำตามกติกา เด็กรอคิวและฟังคำสั่งได้อย่างมีวินัย ระดับประถมศึกษา กิจกรรม Talk Pair Share กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ให้มากขึ้น โดยเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน กระตุ้นให้นักเรียน ตระหนักถึงเป้าหมายของตนเอง ส่งเสริมให้เห็นความแตกต่างและความคล้ายคลึงกันของแต่ละบุคคล เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข กิจกรรม Circle of Voice วงล้อมเสียงสะท้อน กิจกรรมนี้มุ่งหวังให้นักเรียนส่งเสริมการแสดงความคิดเห็นอย่างเท่าเทียม และเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น พัฒนาทักษะ การสื่อสารและการฟังอย่างตั้งใจ และกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ และการสะท้อนความคิดเกี่ยวกับบทบาทของพลเมืองในสังคม ขั้นตอนที่ สาม Design การออกแบบกิจกรรมหรือโครงงานเพื่อส่วนรวม นักเรียนร่วมกันโดยแบ่งกลุ่มเพื่อฝึกวางแผนการมีส่วนร่วมเพื่อส่วนรวม ร่วมออกแบบแนวทางที่ตนสามารถช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาสังคมเล็กๆ รอบตัว ระดับปฐมวัย กิจกรรมหนูรับผิดชอบได้ เด็กเรียนรู้ผ่านนิทานภาพประกอบเรื่องหนูเก็บได้ ถามตอบร่วมกับเด็ก เช่น หนูเคยเก็บของเล่นเองไหม
รู้สึกดี แล้วน้องที่หลองได้ทำอะไรอีกไหมนอกจากเก็บบล็อก ช่วยเพื่อนไหมคะ อ่าช่วยเพื่อนเก็บของเล่นทำความดีเก็บของเล่นนั่นคือเรามีความรับผิดชอบนะคะอ่าขอบคุณสติ๊กเกอร์ให้น้องที่หน่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไม่เก็บ จะเกิดอะไรขึ้น ฝึกพฤติกรรมความรับผิดชอบผ่านการปฏิบัติจริง ได้แก่ เด็กเล่นของเล่นในมุมต่างๆ ตามอิสระ เมื่อหมดเวลา ครูให้สัญญาณและพูดว่า ถึงเวลารับผิดชอบแล้วจ้า เด็กเก็บของเล่นของตนเอง และช่วยเพื่อน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือ เด็กสามารถเก็บของเล่นและของใช้ตนเองได้เมื่อหมดเวลา เด็กสามารถบอกพฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบได้ เด็กช่วยเหลือเพื่อนหรือทำงานร่วมกับผู้อื่น ระดับประถมศึกษา กิจกรรม Young Active Citizen พลเมืองจิ๋วสร้างสรรค์ จากการจัดกิจกรรมนี้ ผู้เรียนได้ตระหนักถึงบทบาทของตนเองในการเป็นพลเมืองที่ดี กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดและเสนอแนวทางในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร และการนำเสนอความคิดอย่างมีเหตุผล ส่งเสริมความรับผิดชอบ และการมีส่วนร่วมในสังคม กิจกรรมนี้ช่วยให้ผู้เรียนตระหนักถึงบทบาท และหน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมืองที่ดี โดยมุ่งเน้นการคิดวิเคราะห์ปัญหาสังคม ฝึกการทำงานเป็นทีม และพัฒนาทักษะการสื่อสาร ขั้นตอนที่ สี่ Do and Reflect การลงมือทำจริงและสะท้อนผล ระดับปฐมวัย กิจกรรม หนูช่วยได้ หนูเต็มใจ การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนา จิตสาธารณะ ในเด็กปฐมวัยควรใช้วิธีที่เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงในสถานการณ์ง่ายๆ ที่ใกล้ตัว พร้อมการสะท้อนความรู้สึกและเสริมแรงเชิงบวก นักเรียนเล่นเกม ภารกิจหนูช่วยได้ ระดับประถมศึกษา กิจกรรม Young Active Citizen พลเมืองจิ๋วสร้างสรรค์ นักเรียนลงมือทำโครงงานหรือกิจกรรมที่ออกแบบไว้จริง หลังจบกิจกรรม ครูจัดช่วงสะท้อนผลด้วยกิจกรรม เส้นทางความภูมิใจ หรือ My Reflection Card ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนภาคภูมิใจ เห็นคุณค่าการลงมือทำ และเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากการดำเนินงาน โดยใช้นวัตกรรมการสร้างสำนึกความเป็นพลเมืองของนักเรียนโรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย โดยใช้รูปแบบ Civic โฟร์ ซี Model พบว่ามีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเด่นชัด ได้แก่ นักเรียนมีจิตสาธารณะ เคารพกติกา และแสดงความรับผิดชอบมากขึ้น กล้าแสดงออก รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และที่สำคัญ นักเรียนเริ่มมองเห็นตนเองเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสังคม ความสำเร็จของนวัตกรรมนี้เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และชุมชน ที่ร่วมกันพัฒนาเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ Civic โฟร์ ซี Model ไม่เพียงเปลี่ยนการเรียนรู้ในห้องเรียน แต่ยังเปลี่ยนหัวใจของผู้เรียนให้พร้อมเติบโตเป็นพลังของสังคมในอนาคต โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย จึงสร้างพลเมืองคุณภาพ ด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ที่มีความงดงามและสื่อสารเจตนารมณ์ของโรงเรียนได้อย่างชัดเจน โดยเน้นพลเมืองคุณภาพ และหัวใจของความเป็นมนุษย์ ซึ่งครอบคลุมทั้งมิติของความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมอย่างสมดุล
ขอบคุณครับ